ม่านเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่งกายแบบพม่าแล้วก็แบบทางล้านนาเราทางเชียงใหม่แพร่น่านเรานี้นะแต่ว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมเพราะเมื่อกี้ได้พูดถึงแล้วเนาะประวัติศาสตร์เมืองไทยประวัติศาสตร์ล้านนาเราเคยอยู่ภายใต้การปกครองต้องส่งเครื่องราชบรรณาการไปสวามิภักดิ์กับบุเรงนองเคยได้ยินรู้จักชื่อเนาะบุเรงนองเนาะ ของทาง กษัตริย์พม่าผู้ยิ่งใหญ่เนาะแล้วก็ ภาพนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอดีตชาติพระพุทธเจ้าคำว่าเกี่ยวข้องคือวัดปกติเวลาเขาเขียนภาพเขากำหนดเรื่องให้เขียนอดีตชาติพระพุทธเจ้าอย่างเวสสันดรชาดกเตมีใบหรืออะไรที่เราเคยได้ยินนะอย่างภาคกลางแต่ทางนี้ทางวัดภูมินทร์นี่เป็นเรื่องคัทนกุมารชาดกเป็นอดีตชาติของลูกที่แสวงหาเดินตามหาพ่อซึ่งเป็นลูกกำพร้าตามหาพ่อแล้วก็ไปช่วยคนนั้นคนนี้ไปแต่ภาพสองคนนี้เป็นการแสดงวัฒนธรรมการแต่งกายและวิถีชีวิตของคน เมืองน่านในอดีตที่เขาเรียกว่า ชื่นชมความขลังของวัฒนธรรมที่สวยงามนะฮะ เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องพม่าแล้วเพราะฉะนั้นภาพนี้เลยมีผู้หญิงนุ่งผ้ายาวแบบพม่าเลยแต่ว่าเสื้อแล้วก็ทรงผมนี่แบบไทยล้านนาเราเรียกว่าพวกกลุ่มไทยยวนหรือไทยโยนกหรือคนพื้นเมืองหรือเรียกพระคนว่าคนเมืองนะเสร็จแล้วผู้ชายเนี่ยสักยันต์และมีการนุ่งผ้าแบบพม่านี่มีโพกหัวแบบพม่าเราเรียกภาพนี้ว่าปู่ม่านย่าม่าน ไม่ใช่ปู่ย่าตายายนะคือนายสามีภรรยาพม่านะแต่จริงๆไม่ใช่พม่าเหมือนที่เรารู้จักตอนนี้นะเมื่อก่อนคือประชากรน่านในอดีตที่มีหลายชนเผ่าอยู่ด้วยกันทุกวันนี้เราก็มีกลุ่มใหญ่ๆอยู่ในนี้ก็คือพวกกลุ่มไทยลื้อพวกไทยยวนไทยยวนคือคนพื้นเมืองนะก็มีคนจีนก็อยู่เป็นปกติเหมือนทุกที่ทุกสังคมทั่วทุกภาคประเทศไทยก็มีคนจีนคละเขาจนมี เขาเรียกลูกผสมลูกครึ่งกันเนาะอันนี้แหละครับเป็นที่มา
อาจารย์คะเขากระซิบกันจริงๆใช่ไหมคะอันนี้
เป็นการออกแบบของภาพนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าในช่วงที่มีภาพเขียนนี้เกิดในช่วงปลายรัชกาลที่5ปลายรัชกาลที่5เรามีเจ้าปกครองชื่อเจ้าสุริยพงศ์นะแล้วการปกครองตอนนั้นไม่ เขาเรียกอะไรนะคือยังมีอำนาจพิเศษอยู่ไม่ใช่อำนาจเหมือนส่วนกลางที่ผู้ว่า ต้องมาบริหารไม่ใช่ตอนนั้นเรามีเจ้าอยู่ เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพเดียว ที่ไม่มีที่ไหนไม่ปรากฏที่ไหนไม่เคยเห็นใครออกแบบเกาะไหลกระซิบที่ไหนเลยทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยไม่ใช่เฉพาะน่านมีที่วัดภูมินทร์ที่เดียวแล้วเขาเขียนสูงใหญ่
อาจารย์
นะฮะสาเหตุที่เขาเขียนสูงใหญ่เท่าคนจริงเพราะเขามีทักษะการเขียนปกติเขาจะเขียนตัวเล็กๆอย่างนี้ เล่าเรื่องต่างๆที่กำหนดให้เขียนนะภาพนี้
อาจารย์แล้ว
เป็นการสร้างสรรค์พิเศษ
รู้ไหมว่า ใครเป็นคนเขียนอะไรเงี้ย
หนานบัวผันชื่อของศิลปินที่ผมตั้งชื่ออาคารที่เราเดินเข้ามาเนี่ยอาคารหนานบัวผันเนี่ยนะเฮือนคือบ้าน บ้านอยู่เฮือนนอนนะเคยได้ยินเนาะเฮือนนี่คือบ้านถ้าเราไปประเทศลาวทุกวันนี้เฮือนน่นเฮือนนี่อะไรไปหมดนะทางน่านเราก็มีคำว่าเฮือนอยู่เป็นภาษาเก่าภาษาดั้งเดิมเฮือนคือเรือนรอเรือหอนกฮูกมันแทนรอเรือนะเฮือนก็คือเรือนหรือคือบ้านเฮือนหนานบัวผันก็คือที่ของหนานบัวผันสร้างสรรค์งาน ภาพ ฝีมือของศิลปินชื่อหนานบัวผันหนานคือทิศคนที่เคยบวชและเป็นทิศเนี่ยเรียกว่าหนาน นะครับ
ภาพนี้อายุเท่าไหร่แล้วอาจารย์
150 ปีอย่างต่ำอาจจะ160 ปีช่วงนั้นนะ150 ปี160 ปี ช่วงรัชกาลที่ 5 นะครับ